สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ขนาดเล็กทุกท่านเลยครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับกล้วยไม้ครับทุกท่านฟังไม่ผิดครับเพราะเขาอยู่ในวง Orchidaceae หรือวงของกล้วยไม้นั่นเองต้นที่ผมถืออยู่นี้คือบัวสันโดษแล้วก็มีสองต้นก็คือสันโดษสันโดษครับไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกับบัวสันโดษครับ ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้นะครับที่แนะนำให้มือเย็นได้มีโอกาสพาทุกท่านไปรู้จักกับบัวสันโดษหรือชื่อภาษาไทยมีหลากหลายชื่อมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นว่านแผ่นดินเย็นว่านพระฉิมบัวใบลายบัวใบเดียวอันนี้ก็เป็นชื่อเขาที่ได้หลากหลายชื่อเช่นนี้เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยนั่นเองครับไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่มีบัวสันโดษขึ้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศบัวสันโดษก็ยังมีการกระจายพันธุ์ไปในหลากหลายพื้นที่เลยครับไล่มาตั้งแต่ทางตอนเหนือของอินเดียประเทศเนปาลนะครับแล้วก็ไล่ยาวมาแถบเซาท์อีสต์เอเชียของเราลงไปที่หมู่เกาะชวาแล้วก็ไปไกลถึงปาปัวนิวกินีรัฐควีนสแลนด์ออสเตรเลียก็ไปถึงตรงนั้นครับเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดกระจายกว้างๆอยู่แถบนี้นั่นเองครับการที่เราเห็นบัวสันโดษเขามีใบที่สวยงามลักษณะที่โดดเด่นแบบนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ก็สะท้อนถึงความโดดเด่นตรงนี้ด้วยนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ของบัวสันโดษก็คือ Nervilia aragoana ชื่อสกุลมีความโดดเด่นอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวชนิดพันธุ์ของไม้ในสกุล Nervilia มีเยอะแยะมากมายเลยครับในประเทศไทยก็มีการค้นพบหลากหลายชนิดด้วยกันชื่อสกุล Nervilia ก็มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินจากคำว่า nervus มาจากลักษณะของการที่เราเห็นเส้นใบของเขาได้อย่างชัดเจนนั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินชื่อพันไม้ในสกุล Nervilia แล้วก็เราเดาได้เลยครับว่าไม้ในสกุลนั้นก็จะมีการเห็นเส้นใบที่ชัดมากๆแล้วรูปทรงของบัวสันโดษหรือไม้ในสกุล Nervilia นี่ก็มีหลากหลายมากๆนะครับบางชนิดพันธุ์ของ Nervilia ก็มีลักษณะใบหมุนวนเป็นรูปก้นหอยเลยสวยมากๆครับรวมไปถึงการมีใบลายมีใบที่ออกป้านๆยาวๆมีหลากหลายรูปทรงมากๆแต่วันนี้ที่นำมาให้รู้จักกันก็คือ Nervilia ที่ค้นพบในประเทศไทยกระจายพันธุ์อยู่ในป่าดิบชื้นหลายๆแห่งในประเทศไทยเลยครับสวยงามแบบนี้แหละครับรูปทรงที่สวยงามของบัวสันโดษสมชื่อจริงๆครับก็ออกให้น้อยมากๆคือต้นของเขาเองจะมีลำต้นอยู่ใต้ดินใบที่เราเห็นของบัวสันโดษก็จะมาจากหัวซึ่งอยู่ใต้ดินสันโดษอย่างที่ว่าจริงๆก็คือหนึ่งหัวจะมีการผลิตใบเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นและจะมีการแตกรากออกไปเพื่อหาอาหารในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนรากอีกส่วนหนึ่งที่จะแยกออกไปเพื่อจะไปสร้างหัวใหม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองบัวสันโดษชื่อนี้มีที่มาก็คือหนึ่งหัวคือหนึ่งใบเท่านั้นสันโดษสันโดษจริงๆครับด้วยความที่เป็นต้นไม้ ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย แล้วก็จัดอยู่ในสกุลกล้วยไม้ด้วย บัวสันโดษมีการออกดอกเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับว่านแสงอาทิตย์มากๆเลย ก็คือดอกของเขาจะโผล่ขึ้นมาก่อนที่ใบจะมาครับ ในที่นี้ก็คือบัวสันโดษเป็นพืชหัวที่มีการล้มลุกทุกฤดูเลยนะครับ หมายความว่าในช่วงฤดูแล้งเขาก็จะเริ่มฟุบใบลงไปนะครับ แล้วก็พอเริ่มมีสัญญาณของฤดูฝนเข้ามาแล้ว เขาก็จะแทงดอกออกมา ซึ่งเป็นดอกที่สวยงามพอสมควรเลยนะครับ แต่มีข้อเสียนิดเดียวครับ ดอกที่สวยงามนั้นอยู่เพียงแค่ สองถึงสาม วันก็ร่วงหล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มแตกยอดออกมาให้เราเห็น จนกลายมาเป็นใบอย่างที่ที่ท่านเห็นนี่เอง แล้วเขาก็จะอยู่ไปอย่างนี้นะครับ จนช่วงตลอดฤดูฝนเลย พอเข้าใกล้สู่ช่วงฤดูแล้งก็จะฟุบล้มลงไปนะครับ หายไปเหลือแต่หัวที่อยู่ใต้ดิน ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการฟุบของใบก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราจะรักษาความชื้นให้เขาเพียงพอได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้วการใช้ประโยชน์จากบัวสันโดษก็จึงมิได้ใช้ไปเพื่อเป็นการปลูกประดับโดยมีเป้าประสงค์เพื่อจะเห็นดอกนะครับ
Okay.
เราจะปลูกเป็นไม้กระถางขนาดเล็กเพื่อจะชื่นชมเห็นใบที่สวยงามแล้วก็ทรงใบเท่ๆแบบนี้ ภารกิจในวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงความสันโดษของบัวสันโดษเล็กน้อยครับ ก็คือเราจะปลูกเขาลงในกระถางเดียวกัน แล้วก็จัดหน้าจัดตาเขาให้มองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศา ผมจะปลูกในหนึ่งกระถางแล้วก็มี สาม ต้นอยู่ด้วยกัน ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็หากระถางที่สวยงามมารอไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะไปถอดกระถางออกแล้วก็ทำให้บัวสันโดษเหลือแต่เพียงหัวและต้นของเขาแบบนี้นะครับ เราก็ลงมือปฏิบัติกันเลย
Okay.
ผมเลือกทรงไว้แล้วนะครับ ทรงที่เราจะใช้ก็คือจะประกอบด้วยต้นแรกก็คือต้นนี้ ในนี้คืออินทรีย์วัตถุนะครับที่ผมเตรียมไว้ เราจะใช้ดินเดิมผสมกับอินทรีย์วัตถุ เราก็ถอดกระถางออกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆแกะเขาออกอย่างเบามือแบบนี้นะครับ เราจะเห็นตัวรากต้องค่อยๆเบามือนะครับ เพื่อไม่ให้รากเขาถูกทำลายเสียหายแบบนี้นะครับ ค่อยๆแกะออกเนาะ เห็นไหมครับ อ่า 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 เนี่ยวิธีการแตกออกไปของบัวสันโดษเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ที่เอาไปสองกิ่งได้แล้วต้นที่สองนะครับ เอาอีกหนึ่งต้นครับ เราก็จะแกะออกง่ายแบบนี้เลย เราก็แกะออกอีกนะครับ เจ้าของเดิมผสมดินไว้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะปรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มเติม ที่เราต้องแกะเขาออกก่อนเช่นนี้เพื่อเราจะใส่ลงไปในกระถางใบเดียวกันได้ ถ้าเราไม่แกะกระถางออกนะครับ เราใส่ลงไปทั้งหมดก็จะไม่สามารถใส่ลงไปในกระถางใหม่ได้นั่นเองครับ
Okay.
จากนั้นเราก็ไปคลุกเคล้าดินเดิมนะครับ ให้เข้ากับอินทรีย์วัตถุที่ ผมเตรียมไว้นะครับหากทุกท่านอยากจะปลูกบัวสันโดษก็ปรุงดินให้มีความละเอียดสักเล็กน้อยนะครับเราก็ใช้อินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วนนะครับแล้วในที่นี้ผมใช้ดินเดิมอีกหนึ่งส่วนเราก็จะปลูกลงไปผมจะไม่ใช้ปุ๋ยละลายช้าใส่ลงไปเลยนะครับเป็นเพราะว่าตัวบัวสันโดษเขามีสันฐานของใบเนี่ยเขาก็จะใหญ่ได้เท่านี้เองนะครับจะไม่ใหญ่โตไปกว่านี้แล้วแล้วก็จะไม่มีการแตกใบใหม่แล้วนะครับเพราะว่าลักษณะประจำของบัวสันโดษเขาก็จะมีเพียงแค่ใบเดียวแตกออกมา เราก็จะไม่ไปเร่งรัดการเจริญเติบโตเขาแต่เราอยากจะให้ตัวใบที่สวยงามแบบนี้ให้เราเห็นไปนานๆนะครับเราอยากเห็นรูปทรงใบสวยๆแบบนี้อยู่ในกระถางเดียวกันหลายๆใบก็จึงกลายมาเป็นภารกิจในการย้ายหรือเปลี่ยนกระถางในวันนี้นะครับจากนั้นเราก็จะนำวัสดุปลูกลงไปนะครับในตอนนี้ผมขออนุญาตใช้ตัวช่วยเล็กน้อยนะครับก็คือใส่หินภูเขาไฟลงไปด้วยวัตถุประสงค์เพื่อให้แน่ใจว่าระบบการระบายน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นระบบการระบายน้ำที่ดีเราจะอาศัยช่องว่างขนาดใหญ่ที่อยู่ของตัวหินนะครับระหว่างหินทำให้เขาระบายน้ำได้ดีขึ้นเราก็ใส่รองพื้นลงไปก่อน
Okay.
จากนั้นเราก็เติมดินปลูกลองใส่พื้นไปก่อนเลยนะครับ แบบนี้แล้วเราก็จะไปจัดทรงกันครับผมจากนั้นเราก็ค่อยๆวางเขาลงไปนะครับจริงอยู่ที่เราจะต้องจัดหน้าจัดตาเมื่อการมองกระถางนะครับให้พิจารณาแนวรากของเขาที่จะแตกออกมาเป็นลำต้นใหม่หรือหัวใหม่นะครับเราก็พยายามไม่ไปขวางทางเดินของเขานะครับวางลงไปแบบนี้จากนั้นเราก็วางลงไปอีกนะครับเล็งแนวพยายามให้ได้มองได้สามจังหวะนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่ต้นเตี้ยหน่อยแล้วก็วางลงไปแบบนี้นะครับเนาะก็จะได้ทรงต้นที่สวยงามแล้วล่ะนะครับเอาแบบไม่ขวางกันดีกว่านะครับจากนั้นเราก็รวบอันนี้ต้องเบามือสักเล็กน้อยนะครับต้นนี้ผมจะต้องขยับขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ มันจะประมาณนี้เราค่อยๆใส่เติมดินลงไปอย่างเบามือนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวความเสียหายเกิดขึ้นกับรากของเขาเลยครับจากนั้นค่อยๆจัดนะครับอย่างเบามือเนาะนะครับ นะครับ กระแทกแบบนี้นิดนึงแต่อย่าแรงนะครับเพราะว่านี่เป็นกระถางเซรามิกอาจจะแตกได้เราก็ใส่ลงไปอย่าใส่เต็มนะครับเพราะจะมีส่วนที่สำคัญเกิดขึ้นเราก็ใส่ลงไปไหนเป็นดินเหนียวมากเราก็เอาออกนะครับบัวสันโดษเป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่าดิบชื้นนะครับชอบความชื้นมากๆวัสดุปลูกที่เราใส่ลงไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ตัวเพิ่มความชื้นอะไรแต่ประการใดแต่ก็เป็นดินที่เพียงพอจะรักษาความชื้นแล้วเราก็ใส่ไปแบบนี้นะครับอย่ากดแรงนะครับเพราะตัวรากเขาอาจจะเสียหายได้เราก็จะเห็นบัวสันโดษที่ไม่สันโดษแล้วนะครับเพราะเขามีเพื่อนพ้องน้องพี่อยู่ในนี้ด้วยเป็นการจัดหน้าจัดตาให้ทุกด้านมองเห็นได้รอบทั่วๆกันหากเราไปวางบนโต๊ะทำงานของเราถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะทำงานแบบ
Okay. Okay.
work from home อยู่ก็ยังจะชื่นตาชื่นใจได้จากการที่เรามีต้นไม้แบบนี้นะครับทีนี้มันยังไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่าการที่เราปลูกเป็นไม้กระถางขนาดเล็กแล้วไปวางอยู่บนโต๊ะควรจะต้องเรียบร้อยสักนิดหนึ่งเราจะไปตามใส่กรวดกันครับเราก็ตามใส่กรวดลงไปแบบนี้นะครับ โรยกรวดทับลงไปด้านหน้า ถ้าหลายท่านมีเม็ดดินเผาก็อาจจะใช้เม็ดดินเผาก็ได้นะครับก็สามารถใช้ได้เลยแต่ผมต้องการให้ดูพื้นสว่างสว่างหน่อย เราก็เลยใช้กรวดสีขาวนะครับ แล้วเราก็มีกรวดสีน้ำตาลปนมาหน่อยหนึ่งแบบนี้แหละก็จะดูหน้าดูตาดูสวยงามขึ้นนะครับอ่าเรียบร้อยครับผมในตอนนี้บัวสันโดษที่อยู่ในมือผมก็มีบัวสันโดษและบัวไม่สันโดษอยู่ตรงนี้แล้วนะครับจากเดิมที่เขาเป็นบัวสันโดษมีใบที่สวยงามและมองเห็นได้เพียงแค่ด้านเดียวเราก็นำเขามาจัดรูปทรงแบบนี้ขอเพียงเราเข้าใจสันฐานและความต้องการของต้นไม้นั้นสักนิดหนึ่งเราก็จะทำอย่างนี้ได้ไม่ยากเลยครับด้วยการที่บัวสันโดษเป็นไม้ที่มีความคุ้นชินกับอากาศในประเทศไทยเพราะเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยสำหรับการดูแลก็เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเพียงแค่ท่านเข้าใจว่าเขามาจากป่าดิบชื้นในประเทศไทยด้วยเหตุนี้การปลูกเลี้ยงก็ควรจะต้องอยู่ในพื้นที่ร่มรำไรเพราะในธรรมชาติของเขาอยู่บนผืนดินภายใต้ร่มไม้ใบบังเพราะฉะนั้นจึงเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เหมาะมากๆสำหรับการปลูกเลี้ยงวางบนโต๊ะทำงานแล้วก็ไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงเหมาะมากๆครับสำหรับการรดน้ำถึงแม้ว่าเขาจะมาจากป่าดิบชื้นซึ่งคุ้นเคยกับความชื้นในดินดีพอสมควรเราต้องทำให้แน่ใจว่าตัวในกระถางของเขามีระบบระบายน้ำที่ดีเมื่อเราแน่ใจว่าเราได้ปรุงดินแล้วมีระบบระบายน้ำที่ดีแล้วรดน้ำเพียงวันละครั้งก็เพียงพอแล้วครับเพราะเราปลูกเลี้ยงในอาคารบ้านเรือนนั่นเองครับหากท่านใดฟังมาถึงตรงนี้แล้วชื่นชอบบัวสันโดษแล้วก็ลองค้นดูใน
Okay.
Marketplace อย่าง Shopee Lazada ดูนะครับก็จะมีหลายร้านเลยที่ขายตัวบัวบกสันโดษหรืออาจจะท่องเที่ยวไปตาม Facebook ต่างๆก็มีบัวบกสันโดษขายอยู่เยอะแยะด้วยเช่นเดียวกันครับให้เขาส่งมาถึงที่บ้านเราแล้วก็ใช้วิธีการปลูกอย่างนี้ไม่ยากเลยสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของเขารวมไปถึงไอเดียในการปลูกเลี้ยงต้นไม้มีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าจะให้ดีเชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใครถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ขนาดเล็กช่วยแชร์ให้มือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและบัวไม่สันโดษแล้วขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ